ลูกค้าบอกว่ามีไขมันลดความดันลดน้ำตาลลดนะคะ ลูกค้าบางคนถึงขนาดแบบดีใจมากส่งผลตรวจเลือดมาให้ดูเลย สวัสดีค่ะ อุมนัสนันหิรัญรัตนากรนะคะ ผู้บริหารบริษัททัดอินสไปร์จำกัดค่ะ เจ้าของแบรนด์ AU Farm ก่อนอื่นนะคะ อูก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน AU Farm มาด้วยดีตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ ด้วยความมุ่งหวังนะคะ หรือเจตนารมณ์ของอูที่อยากให้คนไทยสุขภาพดี กินอาหารเสริมที่ดีมีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้นะคะ อย่างสินค้าตัวแรกของเรานะคะ ก็เป็นเห็ดหลินจือแดงสกัดนะคะ ซึ่งอูควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ จี สอง นะคะ สายพันธุ์เดียวกับโครงการหลวง ซึ่งเป็นสายพันธุ์พระราชทาน แล้วก็มีการควบคุมตั้งแต่การปลูกโรงเรือน เป็นโรงเรือนปิดที่ควบคุมทั้งแสงทั้งความชื้น แล้วก็ต้องปลูกในระยะเวลาที่มันให้สารสำคัญสูงที่สุดเราถึงจะเก็บออกมานะคะ ทั้งการสกัดและโรงงานผลิต ซึ่งโรงงานผลิตนี้นะคะ เป็นโรงงานผลิตของอูเองนะคะ ซึ่งมี จี เอ็ม พี รองรับ อย่างเห็ดหลินจือแดงสกัดของเราตัวนี้นะคะ เป็นเห็ดหลินจือแดงสกัดตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ห้าร้อย มิลลิกรัมนี้นะคะ เป็นน้ำหนักของสารสกัดล้วนๆเลยนะคะ ไม่รวมน้ำหนักแคปซูล ซึ่งมีความเข้มข้นกว่า สิบ เท่า และก็ดูดซึมได้ดีกว่า ไม่มีสารตกค้างค่ะ เดี๋ยวอูจะมาละลายน้ำให้ดูเลยนะคะ ว่าเห็ดหลินจือแดงของเราเนี่ยละลายน้ำได้ดีแค่ไหนนะคะ อันนี้คือแคปซูลของเรานะคะ ไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูง ความดันสามารถทานได้เลย อูจะยกตัวอย่างสารสำคัญสัก สาม ตัวนะคะ ที่มีอยู่ในเห็ดหลินจือนะคะ อย่างตัวแรกเลยคือโพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์เนี่ยเป็นสารสำคัญที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ สารตัวที่สองนะคะ สารไตเตอร์พีนอยด์ซึ่งมีสรรพคุณในการยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันภูมิแพ้ บำรุงระบบย่อยอาหาร ลดความดัน ลดไขมัน แล้วก็ช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ สารตัวที่สามนะคะ ก็คือสารเยอรมาเนียมนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงประสาท แล้วก็ช่วยล้างสารพิษในร่างกายค่ะ ลูกค้าให้การตอบรับที่ดีมาก หลายคนนะคะ ลูกค้าบอกว่ามีไขมันลด ความดันลด น้ำตาลลดนะคะ ลูกค้าบางคนถึงขนาดแบบดีใจมาก ส่งผลตรวจเลือดมาให้ดูเลย ผลตรวจเลือดจาก สองร้อย กว่านะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ภายในไม่กี่เดือน แล้วก็ยังมีลูกค้ารีวิวทั้งในแชทในคอมเมนต์เข้ามาอีกเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้อูก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ กับโปรโมชั่นเห็ดหลินจือแดงสกัดกล่องสีทองแบบนี้นะคะ ซื้อ สาม แถม ห้า นะคะ ก็คือจะได้เห็ดหลินจือแดงสกัด สาม กล่อง แถมอีก สาม กล่อง และแถมชาเห็ดหลินจือแดงผสมอาร์ติโชกอีก สอง กล่องกันไปเลยนะคะ รวมมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วิธีการทานก็คือทานวันละหนึ่งแคปซูล ควบคู่กับการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ เท่านี้สุขภาพก็จะดีไปอีกนานเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ สามารถทักแชททัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เรามีการให้คำปรึกษาได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้นะคะ อูก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ